สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู วี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ กันนะครับ นี้เอกสารก็มีเล่มมีชุดโอนนะฮะ แต่ว่าชุดโอนมันหมดอายุนะฮะ ชุดโอนหมดอายุ ต้องไปตามชุดโอนบวกเพิ่มหกร้อยนะฮะ ลูกค้าจดทะเบียนใหม่เป็นชื่อลูกค้าก็ สามพันสองร้อย บาท ภาษีขาดเกินนะฮะ ต้องจดทะเบียนใหม่ วี อาร์ รหัส สอง เจ เค นะ รถปี สามหนึ่ง เป็น สอง เจ เค นี่คือ วี อาร์ ตัวแรกนะฮะ ดุมดำ ปกติต้องเป็นท้ายเป็ด แต่ว่าอันนี้เป็นใส่ท้ายโดนัทมา ก็มีการเก็บงานมาแล้วนะครับ ในเล่มเป็นสีฟ้านะฮะ ตัวจริงเป็นสีน้ำเงินเทานะฮะ ก็มีเก็บสภาพมาแล้ว ชุดสีสวยนะฮะ ชุดสีสวย สีโครงก็สวยฮะ สีโครงยังดูสะอาดอยู่ฮะ ก็จะมีช้ำแค่ฝาคลัตช์นะฮะ ฝาคลัตช์สีถลอกหน่อย คาบูเอ็นโปนะฮะ ปั๊มสองทีปกติ หม้อน้ำใส่เป็นของ ที แซด อาร์ นะฮะ หม้อน้ำมีเนียม ล้ออะไรนี่สีน้ำเงิน ยางก็ยังโอเคอยู่นะ หน้าหลัง ล้อไม่มีดุ้งนะฮะ มังโคนก็สายเตี้ยนะ มีรอยอยู่ เนี่ยสีโครงก็ยังโอเคอยู่ฮะ สวยอยู่ เนี่ยถลอกตรงนี้ปกติอยู่นะ โดนขาเกียร์ โซ่ โซ่เลสสเตอร์ก็เรือๆนะฮะ กลับแต่งด้วยนะฮะ ปั๊มลอย ฟังเสียงกันดีกว่า สตาร์ททีเดียวติดนะฮะเครื่องเงียบนะฮะ มีเสียงเฟืองขับนิดๆ เสียงเฟืองขับเนี่ย ก็จัดว่าดีฮะ อ่าเรามาดูระบบไฟกันดีกว่า ปิดเปิดไฟก็เป็นตัวนี้นะ อ่า ไฟหน้าไฟท้ายนะ ไฟต่ำไฟสูงก็ติดอยู่ นะไฟท้าย ระบบไฟไฟหน้าไฟท้ายนะ ก็รถมือสองนะครับ ขายตามสภาพซื้อมาขายไปนะฮะ รายละเอียดก็ พยายามแจ้ง ตำหนินะฮะ เบิ้ลแรงไม่ได้ฮะ มันดึกแล้ว ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะฮะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท มีเล่มแล้วก็ชุดโอน ชุดโอนหมดอายุนะฮะ ถ้าลูกค้าจะให้ตามก็ หกร้อย นะฮะ จดทะเบียนใหม่ก็ สามพันสองร้อย บาท รถอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศถึงหน้าบ้านลูกค้าเลย ก็ สนใจก็โทรมาเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สาม นะฮะ ไลน์เบอร์นี้เลยนะฮะ ผมจะแปะลิงก์เพจข้างหน้า เฟสบุ๊ค ไว้ข้างล่าง โอเค มันดับนะฮะ เราลองสตาร์ทใหม่มันติดไหม โอเค ติดเหมือนเดิมฮะ สตาร์ทติดง่าย สวยฮะ ว่าชุดสีโอเคเลย สีโครงก็โอเคนะ ครับ ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ